ลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ จับมาเถิดวันวาน แสงอาทิตย์อัสดงไม่น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกก่อน ตอนนี้กี่โมงเนี่ย ทำไมมันดูมืดจัง มันมืดดีจังเลยเนาะ โอ้โห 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 แค่ทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะออกมายังไงนะทุกคนเอาธรรมชาติดีกว่าเนาะ เอาเป็นธรรมชาติกันดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเปิดข้อความทั้งหมดเลยเนาะ เปิดข้อความทั้งหมดเลยนะ เราแบบว่าเราอยากรู้จักใครเข้ามาหาเรานะ เราอยากรู้จักนะคะทุกคน สวัสดีทักทายนะคะ ช่วงนี้ก็คือช่วงบ่ายของที่นี่นะคะ ตอนนี้ช่วงบ่าย 2 โมงครึ่ง จะ 2 โมงครึ่งนะคะ ของที่สวีเดนนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสไปหาเห็ดมานะ ไป